ซบอเมริกากระทบสัมพันธ์จีน ธีระชัยซัดอนุทิน ชักศึกแรร์เอิร์ธ
ปัญหาหลักอยู่ที่ว่าไทยนั้นเนี่ยนะครับมีความจำเป็นจะต้อง วางจุดกึ่งกลางเนี่ยของตัวเองเนี่ยระหว่างมหาอำนาจสองเจ้าเนี่ยคือสหรัฐกับจีนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องวางจุดตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดกึ่งกลางเนี่ยอย่างสมดุลครับ
ธีระชัยซัดอนุทินเซ็น MOU แรร์เอิร์ธ เอาตัวเองไปซบสหรัฐ เดินหมากไม่เหมาะสม เสียความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน โซเชียลระอุ ตั้งคำถาม รัฐบาลมีไว้ทำไม เจรจาระดับนานาชาติ ยอมเสียเปรียบตลอด ให้แร่หายาก แต่ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน เสียสภาพแวดล้อมสุขภาพคนไทย นายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีที่ไทยทำบันทึกความเข้าใจหรือ MOU กับสหรัฐอเมริกา เรื่องการสำรวจแร่หายากหรือแรร์เอิร์ธ ว่าการที่คุณอนุทินไปลงนามเรื่องแร่หายาก สื่อมวลชนต้องตั้งคำถามเต็มที่ เพราะว่าเรื่องนี้ไปดำเนินการโดยไม่เปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนรับทราบก่อน และไทยมีความจำเป็นต้องวางจุดกึ่งกลางของตัวเองระหว่างสองมหาอำนาจอย่างสมดุล ซึ่งสหรัฐกับจีนมีการวางหมากระหว่างกันเกี่ยวกับแร่หายาก อยู่ดีๆไทยไปยื่นไพ่ให้สหรัฐ เหมือนเอาตัวเองเข้าไปซบสหรัฐ เป็นการเดินหมากที่ไม่เหมาะสม ที่สำคัญคือไม่ได้มีการประกาศให้ประชาชนทราบก่อน จะได้มีการทักท้วง แต่ตอนนี้เกิดความเสียหายเกิดผลกระทบระหว่างไทยกับจีนขึ้นมาแล้ว
ด้านนางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคประชาชนกล่าวว่า การทำ MOU แร่แรร์เอิร์ธเป็นสัญญาณชัด สหรัฐใช้อาเซียนขยายอำนาจ เรื่องนี้ไม่มีปี่ ไม่มีขลุ่ย เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก หลายคนเกิดความกังวล ภาคประชาสังคมที่รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมก็กังวล เราเองก็ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่แรร์เอิร์ธมาจากประเทศอื่นด้วย การตอบสนองของรัฐบาลไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการผลิตแร่แรร์เอิร์ธแต่อย่างใด แม้จะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิเศรษฐศาสตร์ ก็ควรจะบอกให้ประชาชนรู้ก่อนทำ MOU เพื่อให้คลายกังวล ซึ่งถ้าเกิดทำเป็นข้อตกลงเมื่อไหร่ ก็ต้องเข้าสู่สภา
ในขณะที่กระแสในโลกโซเชียลวิจารณ์กระหึ่มว่า เป็นปีที่มีแต่คำถามว่านักการเมืองมีไว้ทำไม การเจรจาระดับนานาชาติยอมเสียเปรียบคนอื่นตลอด ให้แร่หายากแต่ไม่เห็นได้อะไรเป็นการแลกเปลี่ยน ไปเซ็นสัญญาแบบนั้น เสียทั้งแร่ เสียสภาพแวดล้อม เสียสุขภาพประชาชนไทย สอดไส้เนื้อหาเจรจาเรื่องแร่แรร์เอิร์ธเป็นสาระสำคัญ ปิดบังหัวข้อเจรจาต่อสาธารณะ น่าจะผิดรัฐธรรมนูญ
ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ สืบจากข่าว รายงาน
การที่ท่านนายกอนุทินเนี่ย ไปลงนามกับสหรัฐ MOU เกี่ยวกับแร่หายาก Rare Earth ผมคิดว่าสื่อมวลชนต้องตั้งคำถามให้เต็มที่ครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับไปดำเนินการโดยที่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลให้แก่ประชาชนได้รับทราบก่อนหน้า เวลานี้ถูกวิจารณ์นะครับว่าไอการทำเหมืองแร่เนี่ยในละแวกนี้นะครับเราประสบปัญหาแล้วนะการทำเหมืองแร่ แรร์เอิร์ธเนี่ยในเมียนมาซึ่งเกิดมลภาวะลามมาเนี่ยนะครับที่ทางเหนือของประเทศไทย แล้วมาตรฐานในการกำกับควบคุมในไทยก็ยังต้องมีการปรับปรุงในอนาคต แต่ทั้งหมดนี้นะครับเป็นปัญหารองครับ ปัญหาหลักอยู่ที่ว่าไทยนั้นเนี่ยนะครับมีความจำเป็นจะต้อง วางจุดกึ่งกลางเนี่ยของตัวเองเนี่ยระหว่างมหาอำนาจสองเจ้าเนี่ยคือสหรัฐกับจีนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องวางจุดตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดกึ่งกลางเนี่ยอย่างสมดุลครับ เป็นที่เข้าใจดีนะครับเวลานี้เนี่ยนะครับว่าทางสหรัฐกับจีนนั้นเนี่ยเขามีการวางหมากนะครับ สู้ระหว่างกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของแร่หายาก อยู่ดีๆไทยเนี่ยนะครับไปยื่นไพ่ให้ทางสหรัฐเนี่ย ในลักษณะที่เป็นการ เหมือนกับเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปซบกับอยู่กับทางฝั่งสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าเป็นการเดินหมากในทางการเมืองระหว่างประเทศซึ่งไม่เหมาะสมครับ ในจุดนี้นะครับน่าเสียดายทำไปแล้ว แล้วการที่จะไปทำก็ไม่ได้มีการประกาศให้ประชาชนได้รับทราบก่อนหน้าจะได้มีการทักท้วงจะได้มีการตักเตือน ลักษณะอย่างนี้ ในความเห็นผมนะครับเกิดความเสียหาย เกิดผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนขึ้นมาแล้วครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580